แผนงาน Meet and Greet นะคะ
3 2 1ถึงเวลาเลิกงานแล้วค่ะหัวหน้า
เออทุกคนคะ ฉันขอเวลาอีกสัก5 นาทีได้ไหมอ่ะพอดีว่าโปรเจกต์นี้มัน
นี่ เธอจะเลททุกครั้งเลยหรือไง ต้องให้ทุกคนทำงานให้เธอตลอดเวลาเลยหรือไง พนักงานคนอื่นเขาไม่ต้องมีเวลาส่วนตัวแล้วใช่ไหมต้องเอาเวลามาให้งานของเธอหมดใช่ไหม ไม่รู้อ่ะใครจะอยู่ประชุมต่อก็อยู่ไปนะฉันไม่อยู่แล้วมันถึงเวลากินข้าวของฉันและฉันหิว
อะไรวะ ทำตัววางมาดไปได้ ไอ้แค่เพื่อนหัวหน้าแท้ๆอะ
นั่นดิ ทำตัวเหมือนกับเป็นประธานบริษัทตำแหน่งก็พอๆกับเราปะวะ
นั่นดิวะ
ทุกคนคะ งั้นวันนี้เลิกประชุมแค่นี้ค่ะ
ครับ
ชาบา เลิกงานแล้วไปกินข้าวเย็นกับอะไรดี
นี่เมย แกหัดมีมารยาทหน่อยได้ไหมไม่เห็นเหรอว่าฉันหลับอยู่อะฮะ
โทษที นี่ชบา แกอะอย่าแอบหลับในออฟฟิศเองนะ เดี๋ยวท่านประธานรู้อ่ะ แกจะซวย แต่แกไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะ
นี่ เมย ถ้าการที่ฉันทำงานที่นี่มันทำให้แกลำบากใจมากเนี่ย งั้นฉันก็ไม่ทำละ ฉันขอลาออก
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะชบา นี่เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย ชบา
บ้านหลังนี้มี2ชั้นนะแล้วก็มีสนามหญ้าหน้าบ้านอ่ะบรรยากาศบ้านหลังนี้ก็ดีมากๆเลยอ่ะเวลาแกไปทำงานก็น่าจะสะดวกสบายเพราะว่าข้างหน้าติดกับ MRT เลยอ่ะ
อืม โอเคเลยนะเราชอบ
ชบา ฉันซื้อชาเขียวมาฝากนี่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ ชิมดู คนนี้ใครอ่ะ เข้ามาอยู่ในบ้านเราทำไม
เดี๋ยวเธอกลับไปก่อนนะ อันนี้สัญญาเช่าเดี๋ยวยังไงฉันโทรหา
โอเค
สัญญาเช่า หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าฉันจะไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้วไง บ้านหลังเนี้ย เราหารเช่ากันคนละครึ่ง แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่ได้อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ฉันก็เลยหาคนเช่าใหม่มาอยู่แทน
แกทำแบบนี้ทำไมอะแล้วแกจะไปอยู่ที่ไหน
ฉันจะไปอยู่ที่ไหนก็เรื่องของฉันแกวุ่นวายอะไรด้วยอะฮะ แกรู้ไว้แค่ฉันเบื่อขี้หน้าแกแล้ว เวลาที่แกทำตัวเหมือนหมาโกลเด้นส่ายหางมาหาฉันอะฉันโคตรจะรำคาญเลย
เดี๋ยวจะไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันนี่แหละ
เชิญแกมีความสุขกับเพื่อนบ้านคนใหม่ไปแล้วกันนะ ฉันไปอะ
ชบา
แต่เด ชาเขียวร้านโปรดใครเอ่ย
ซื้อมาฝากเหรอ
ใช่มาเดี๋ยวฉันแกะให้
ด้วยกัน
จะหกแล้ว กินกิน
ในที่สุด แกก็อยู่โดยไม่มีฉันได้สักทีเนาะ แค่นี้ฉันก็หมดห่วงแกแล้วมั้ง
พี่ซี่
อ่า
จะรอไว้ทำไม เทให้หมดขวดเนี่ย
ไม่
ลาก่อนนะ
ฮะชบา นี่แกเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้ายจริงๆเหรอ แกเป็นได้ไงอ่ะ
ที่จริงฉันรักษาตัวมาสักพักแล้วอะ ฉันไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย และฉันก็รู้นะ ว่าฉันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วอะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันยังอดห่วงไม่ได้ ก็คือเมย
แล้วแกจะให้ฉันช่วยยังไง
แกช่วยดูแลเมยแทนฉันได้ไหม เมยเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวมาก ต้องกินชาเขียวทุกวัน เป็นคนที่กินอาหารไม่ตรงเวลา ก็เลยมักจะเป็นโรคกระเพาะ ฉันอยากให้เธอช่วยซื้อยาโรคกระเพาะติดกระเป๋าไว้หน่อย คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละ ส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับเมยทั้งหมด ฉันเขียนไว้ให้เธอแล้ว
ได้ เธอไม่ต้องเป็นห่วง ฉันจะดูแลมือให้ดีที่สุด
ใจนะ